ครับก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมมาหอดเวลาเลยพี่น้องที่เฮาสิ <coughs> ย้ายเจ้าคันนี้ครับคันสมาชิกใหม่ของเราปี59ครับวันนี้เดี๋ยวจะไปใส่ตู้แอร์ครับพี่น้อง นี่มันอยู่ข้างในครับอยู่ในโรงจอดนะครับ ก็ คันนี้เป็นปี56ครับคันเก่าของผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ ถอดล่างกะเบิ้งรถยังไงแปลกๆนะครับ <laughs> ได้ถอดหลังคานี่มาใส่คันนี้ครับ <coughs> เพราะว่าผม ถอดหลังคาคันนี้ไปสับเอา อุปกรณ์ตู้แอร์มานะครับ เพราะคันนี้มันอยู่ข้างในมันถอดไปเลยครับถอดยากครับเลยถอดคันนี้ไป ก็เดี๋ยวถอดอุปกรณ์คันนี้มาใส่คันนี้นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้กันครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไปปูปากครับปากทะลุมาแล้วนะครับเห็นไหม ปากยังไม่เคยปูครับคันนี้ ปากเดิมคอเดิมนะครับเกลียวเดิมนะครับ <coughs> ปากเดิมคอเดิมเกลียวเดิมนะครับ อุปกรณ์ก็ มีกระจกแตก <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคันกระจกแตกนะครับแต่ว่าคันนี้ก็แตกแต่ว่าเป็นยังแตกมาจากเจ้าของเดิมนะครับ <coughs> สเตอร์ก็ เฟืองขับก็ยังใหม่อยู่ครับ แท็ก ยังดีอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เอาแบตมาใส่ก็ติดเลยครับแบตใส่ติดได้เลยนะครับ ผิวพรรณก็บางๆครับ สวยๆเลยหลังคาไม่แตกเดี๋ยวถอดไปใส่ข้างบนเดี๋ยวเอาข้างนี้ไปใส่ตู้แอร์กันนะครับ ทางอุ้มก็ประมาณนี้ครับ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยแต่ก็ ไม่บุบไม่เบี้ยวจนน่าเกลียดนะครับก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ เฟรมก็ยังดีๆนะครับสวยๆครับ อันนี้ ล้อนำเจ้าของเพิ่นบอกว่า มันแตกช่วงหน้างานครับไปหาซื้อไม่ได้ครับ <coughs> ของบ่มีก็เลยได้รุ่นเก่ามาใส่ครับ มันก็เลยกลายเป็นไอตัวนี้จะเป็นล้อนำรุ่นเก่านะครับถ้ารุ่นใหม่มาก็จะเป็นแบบตันแล้วนะครับ แต่บ่เป็นหยังว่ามันบ่แตกใส่มันลงไปแตกไหนเปลี่ยนยามนั้นเฮา ห้างยามใดก็เฮ็ดนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ถอดละเกะละกะเต็มเลยนะครับ ถอดไม่ได้ประกอบขึ้นครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้ไปโมดิฟายกันใหม่คันนี้ ก็ต้องเฮ็ดเบิดคันเลยครับคันนี้ ต้องทำทั้งคันเลย ก็มีแค่ตรงนี้ครับ ไม่มีแผ่นพลาสติกมาเดี๋ยวไปหาซื้อใส่ครับ ฝาตู้นวดก็ มีบุบนิดหน่อยๆครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่ นี่ถ้าล้อนำรุ่นตัวหลังๆมาจะเป็นงี้ ถ้ารุ่นเก่านะมันจะเป็นทั้งคือทั้งคุณนะครับพวกปี55 56แต่ก่อนนะครับ แท็กก็ยังดีทั้งสองข้างครับยังใช้ได้อีกนะครับ กระดูกงูยังเหลือๆครับ เพิ่งสตาร์ทครับเพิ่งเดินออกมาจากในโรงรถนะครับ ตู้ก็ เดิมเดิมเดิมทุกอย่างตะแกรงเดิม เดิมหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ตะแกรงก็จะทำใหม่หมดเลย ก็ โอ้แม่ง ถือว่าคันนี้สภาพก็ค่อนข้างที่จะเดิมเดิมมาอยู่ <coughs> สภาพเดิมมา เยอะนะครับ เดี๋ยวก็ จะค่อยๆ modify นะครับคันนี้ก็เดิมๆครับเดิมจริงๆหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ปากเดิมคอเดิมครับต่อเกลียวเดิมเป็นเกลียวดันปากคอเลดนะครับ นี่ พื้นเลดคอเลดนะครับโมนาเลดนะครับ แต่ว่ายังเป็นโซ่คอเดิมอยู่เป็นเกลียวเดิมต่อเกลียวดันครับตัวนี้สุดจัดบอกเลย รับประกัน ไม่มีการพันถ้าไม่โดนเคลียร์ <laughs> มึงจะรู้จักเคลียร์ป่ะ <laughs> อันนี้ปี56นะครับคันนี้ก็จะเป็นทีเด็ดเจ้าตั้มเขาแหละ คันแรกของผมนะครับ ทีเด็ดเจ้าตั้มเขาสิมักคันนี้มอนะครับอันนี้ก็ แท็กก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ก็มีฝาตู้ไม่สวยครับนี่ แต่ถังอุ่มงามนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ครับนี่อย่าลืมนะครับใครอยาก นี่ใครอยากขยายปากนะครับ ขยายปาก ขึ้นปากใหม่ขยายปากใหม่ปูปากปูคอไล่เบานะครับ สเต็ปจบครบ พร้อมเกี่ยวนะครับก็ติดต่อได้ครับ ช่างนุเซอร์วิสสุรินทร์นะครับ เจ้านี้ของแท้ครับ เดี๋ยวจะสั่ง มาใส่คันนี้อยู่ครับ ติดใจ แล้วต้องสั่งเพิ่มนะครับ <laughs> ติดใจแล้วต้องสั่งเพิ่มงานเขาดีครับนี่ แข็งแรงนะครับงานดีแข็งแรงงานเชื่อมแบบ สุดจัดนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ฟางลงดีด้วย แจ๋วแล้วนี่ เดี๋ยวสั่งมาใส่คันนี้อยู่ครับแต่ว่าก็จะงามไหนดอกถ้ามีเงิน หรือว่าอาจจะสั่งมาก่อนแต่ว่าเกี่ยวหอแล้วจังสิจ่ายอย่างนี้นะ <laughs> ช่างนุครับอู่ช่างนุนะครับ ช่างนุสุรินทร์นะครับ นี่ก็ทั้งอุ้มก็จะประมาณนี้ครับคันนี้ปี56ชั่วโมงก็จะ 3,000 ครับตัวนี้ ชั่วโมง 3,000 นั่น ชั่วโมงบินเขาอยู่ที่ 3,000 ชั่วโมง อันนี้ก็ ถอดอุปกรณ์ล้างนะครับเกี่ยวหน้าปังมาแล้วก็เลยถอดล้างเดี๋ยวจะได้เอาเข้าเก็บนะครับจะได้ย้ายคันนี้ไปทำแล้วก็จะเช็คคันนี้ทีหลังนะครับ โอ้สายพานเน่าไหม จังสังเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนให้ร้านครับต่ำเปลี่ยนออก คันนี้ก็ <coughs> เกี่ยวหน้าปังแล้วก็มาจอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายของเหลวแล้วก็เช็ค ความเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับคันนี้ ของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มีของแท้ครับเดี๋ยวคันนี้จะทำให้เป็นของแท้เหมือนกัน บอกเลย ถ้าผมใช้เองทำใช้เองนี่ทำให้จบๆครับผม อันนี้ผมย่อนสายพานไว้ครับมันเลยหมุนเลย ถ้าผมเฮ็ดใส่นะครับ ผมทำจบแน่นอนครับคันนี้ เกียร์พอดีผมซื้อไม่เลย ของแท้ พวกเกียวสกงสกูซื้อไม่เบิดเฮา เดี๋ยวไปปล่อยมันไว้ เดี๋ยวปีนี้จะให้เจ้าตั้มตัดออกหมดเลยครับนี่พวกบูทเก่านี่ ผมเปลี่ยนใส่บูทตันเบิดเลยครับเพราะว่าผมเปลี่ยนใส่บูทตันไปนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นบูทตันครับผมเปลี่ยนใส่บูทตันไปตัวแล้ววะ ฝั่งนู้นก็เปลี่ยนใส่เป็นหูบูทตันบ้างแล้วนะครับ นี่เห็นไหม หูจะเป็นบูทตันนะครับนี่อย่างนี้บูทตันแล้วเปลี่ยนออกหมดเลยครับเดี๋ยวตัดออกหมดเลย ใส่บูทตันให้หมดครับจบไม่ต้องเสียเวลาวิ่งเชื่อมครับ แต่อันนี้ลูกปืนช่วงล่างแตกน่าจะหลายตัวครับ <coughs> แต่ยางออกมานี่ห้องเอียดอาดเอียดอาดอยู่พี่น้องมันแตกหลายครับ เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนลูกปืนก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนลูกปืนช่วงล่างก่อน แล้วก็ยกตู้ใส่นะครับ เปลี่ยนลูกปืนช่วงล่างยกตู้ <coughs> ยกตู้ใส่แล้วก็เอาไปให้ช่างเทคเช็คเกียร์ให้หน่อย เกียร์โลมีการเด้งครับมีอาการเด้งหลุดนะครับเกียร์โลหลุด <coughs> เกียร์โลหรือว่าเกียร์ L เรานั่นแหละมันหลุดครับ มันเด้งหลุดเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ เพิ่นเฮ็ดเกียร์ให้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คช่วงล่างแล้วก็ทำตู้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วน ระบบการทำงานนะครับพวกปากคู่คอตู้เดี๋ยวผมจะเอามาไล่ระบบเอง ผมจะเอามาไล่เองหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ ผมซื้อตู้แอร์มาแล้ว2ตู้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่ตู้แค่คันเดียวนะครับผมใส่ตู้คันนี้ แล้วคันนั้นเจ้าตั้มบอกว่าบ่ใส่ครับก็เดี๋ยวจะขายออกตู้ใบหนึ่งครับ ตู้แอร์เดี๋ยวจะขายออกใบหนึ่ง <coughs> ซื้อมา2ตู้แต่จะขายออกตู้หนึ่ง <laughs> โอ้นี่เขาใส่เป็นบูทตันแบบได้มาวะ มุนปานเตเฮ็ดพี่น้องไล่ไม้เบิดคันเลยเหรอคันนี้ ไล่ไม้หมดเลยทั้งคันเลยฮะ ก็นี่ เอานิสสันเดี๋ยวลากไปครับย้ายไปเดี๋ยวถอดซับอะไรก่อนเดี๋ยวถอดเอาพวกหลังคาขากระจกไปใส่คันนั้นนะครับแล้วก็คันนี้มันไม่ต้องใส่นะครับ ในส่วนของหลังคากับขากระจกนะครับไม่ต้องใช้ เดี๋ยวยกตู้แอร์ใส่เดี๋ยวหล่อแน่นอนคันนี้บอกเลยเดี๋ยวจัดให้รอๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยว ผมสับอะไรนะครับ เหมือนฝนจะตกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะครับเดี๋ยวจะย้ายรถไปบ้านอีกนะ อ่ะเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวผมไปฮอดบ้านเดี๋ยวผมเฮ็ดช่วงล่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมยกตู้แอร์ขึ้นมื้อใดเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูตู้แอร์ใบหนึ่งอยู่บ้านขายนะครับ39,000นะครับ พร้อมเย็น <coughs> ระบบครบๆนะครับ ก็อ่ะคลิปนี้ก็ ไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องยานฝนตกนะครับเนาะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ